สบายดีครับพี่น้องป้องไป มื้อนี้นะครับก็เป็นตอนเที่ยงเที่ยงอีกไหมแล้วนะครับเป็นตอนเที่ยงเที่ยงก็เฮ็ด อ่ากับข้าวนะครับอาหารการกินนะครับ นะครับอยู่ข้างถนนนะครับรถลาจะเยอะหน่อยนะครับ รถสิบล้อพ่วงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลัง เร่งขน พืชผลทางการเกษตรนะครับโดยเฉพาะอ้อยเนี่ยนะครับออกเข้าสู่โรงงานนะครับ อ่ะหมุนกล้องมาทางนี้นะครับ กล้องมาทางนี้ โอ้ปลานิลกำลังงามตัวนี้
เนาะได้เพชรไปเนาะ
อืม
ไอ้นั่งเสียงขึ้นมาถึงอยู่เนี่ย
โอ้มันได้นะบ่ล่ะ
อืมปลากำลังงาม กำลังเป็นเบาน้อย
ใส่เหมือน ยังตอนเหลียวนึง
อืม
ยังตอนเหลียวนึง กินไว้เย็ดสูตรทำขอขาดแล้วท่านมื้อนึง
อืม <laughs> สูตรใหม่
ลาบเหนียว
มีสูตรใหม่ๆอีกไหมแล้ว
นี่ไม่รู้มันละอย่างมันมาทำเราว่า
ครับ ท่านหลอกเท่าติดภารกิจคือเก่าที่มื้อนี้
เด็กวัดละเป็นเด็กวัด
บ่เห็นมา โอ้ประจำอยู่พุทธ
เด็กวัด
อืม
ไปน้ำหลวงพ่อไหลได้ไปตรวจแล้วนะลูกหลวงพ่อเป็นนั้นนะลูก
เออ
ถ้าจังไงหลวงพ่อแต่มึงใส่ผู้ใดใส่แต่ผู้เดียว
อืม ใส่ง่ายดี ท่านลองตัวเนาะ ครับ หม้อกะ หม้อโบราณนะครับ หม้อโบราณพี่น้อง
ครับเดี๋ยวครับ
ใส่ฟืนนะครับ
ว่าต้องอยู่วัดน่ะ
หากิ่งไม้อะไรเล็กๆนะครับมา เป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เป็น พาชมวิวนะครับมุมโน้นนะครับ มุมโน้นเป็นภูผาขาวนะครับเป็นภูภูเขาที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นไร่มันนะครับ เป็นไร่มันที่เขาเก็บเกี่ยวออกไปแล้วนะครับรอปลูกในรอบต่อไปนะครับ
เราจะต้องเออขอต้องพิจารณาไม่ได้ คนขับรถ คิดไม่บ้านของใคร
อืม
ต้องออกมาเอง
นี่ไหนเนี่ย ต้องมีกฎด้วยนะฮะห้าม ห้ามเฮ็ดกันนอกใคร
เอาแต่ตำรวจนี่น่ะ เนี่ยยังแล่น้ำอยู่เดี๋ยวไปหาไอ้ยังก็
โอ้แต่งงานซ้อนสิ
เด็กกันซ้อนดิ
แต่งงานสองเที่ยนะ
ผู้ใดเป็นไร
นิดหน่อยครับ
ผู้ใดล่ะ
ยังแบบแบบใหญ่ขึ้นในเก่าล่ะ บักพวกน้อยไหม บ้านมันอยู่ทางพวกน้อย
แม่มันยังเด็กหน่อยยี่สิบ นั่งเล่นอยู่เสาปลามันนั่ง
ให้ได้หน่อยเนาะ ฟองไปเอาอยู่
อันนี้
ต้มหัว
อันนี้ลาบมีเขาเรียกลาบมีใช่ไหม โอ้เดี๋ยว
นี่นี่ตัวมี
อ๋อนี่ตัวมี
ใส่ไปแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้โชว์อีกเอาวางหน้าจานอีก
อ๋อโชว์อีก ครับครับ อันนี้ชุดมีก็คือชุด
กระเทียมหอมแดงตะไคร้
กระเทียม หอมแดงตะไคร้ทอดใช่ไหมครับทอดให้กรอบแล้วก็เอามาผสมในลาบ อ๋อนี่ครับ
นี่ตัวนี้ด้วย
อืมอันนี้คือ
มะแขวน
มะแขวนโอ้แขวน
ตัวตัดขาว
นี่ครับอาหารเหนือจะขาดไม่ได้เลยมะแขวนเนี่ย
น่ากินเป็นวะครับเนี่ย
อืม นี่อย่างไร
นี่อีกเอาเอามาเป็นลำรถอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะแบ่งจักหน่อย
เนี่ยนะเบิ้งดิ
อันบักแค่นเนี่ย
อ๋อ มะแขวนมะแขวน
บักแค่น
อ๋อ
มาจากเหนือ
เคยกินไส้หมกหรือไม่อยู่
ครับ
คนละคนละ
ของบ้านเขาหมกน้ำไม่ได้บ่ของบ้านเขามัน
อันเดียวกันบ่ อืม คนละพันติ
ครับ
อืม
ไปสิแบ่งให้จักหน่อย เอาไปใส่อาหาร
หอมเนี่ยเนาะเออ
หอมครับมันจะฉุนกว่ากัน
อืม อืม แวบมาทางมุมนี้นะครับ มุมนี้
มุมนั้นมุมอีสานเด้อ
โอ้มุมนี้ยังอันนี้อยู่ยังเป็นปลาสดๆอยู่
เดี๋ยวเจอกับอีสานเนี่ยมื้อนี้
โอ้นี่ เอามดแดงมาแล้วนะครับเอามดแดงมาแล้วนู่นนะ
สูตรเนี้ยสูตรอีสาน
อืม อ่ะอันนี้มาสูตรอีสานบ้างนะครับ สูตรอีสานต้องเจอมดแดงนะครับพวกน่ะพี่น้อง
แดงหลายก็
อืม
เด็ก
ปั้นครับปั้นน้ำ น้ำนี่ไม่ทิ้งนะครับนี่เอาใส่หม้อต้มอีกทีนึงนัวนะครับอืม แต่ว่าสูตรเหนือมาวันนี้มาเร็วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิดคาดนะครับ
มันเหนียวไหมล่ะเหนียวอยู่ใช่ไหม
มีบางวิเศษปะ
น้ำมันไหลเนาะโอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่
ใส่หอมต้มใส่หอมมาเลย
แห้งแล้วพริกอะไรทอดเสียบ
อ๋อพริกพริกแห้งทอดอ๋อครับ
พริกทอดเสียบมันไม่ไม่ทำลืม
อืม
มันรีบ
ก็สุดยอดครับ
มาถึงโคกใหญ่ได้กลับไปใหม่นองลืมเขาอ่ะ
นี่
โอ้
อ๋อแต่งจานแต่งจานอ่า แล้วก็มีมะเขือนะครับ
เขาเขาโมโหได้สร้างเขาหิวอ่ะ
อืม มะเขือ
ถ่ายแล้วไม่เรียกกันกินอ่ะ
นี่ นี่แบบนี้นะครับโอ
ต้องลาบปลาไม่เปลื้องหรอก
สุดยอดคุณนะ
เออไม่เก่ง
อันนี้ ใบผักเม็กนะครับนี่ใบผักเม็กอืม
ชูรสเด้ครับชูรส
อันนี้ในถ้วยนี้ไปถ่ายเหรอ ที่ไหนก็มีเนี่ย
<laughs> มันจะติดขวด <laughs> ถ่ายเว้นอันมุมขวดอยู่นี่ อืม โอ้นะครับ สูตรอีสานเพิ่นเพิ่นเอาใส่โคกตำเอานะครับ นี่
ไม่ต้องห่วง
ครับนี่ก็
โอ้ยกุ้งนี่แม่
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับอืม
งาน เหมือนพอเลยครับเหมือนพอเลย
<laughs> มันเหลือน้อยเดียวเนาะ <laughs> อ่านี่หอมซอยนะครับผักหอมบัวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ไม่ไปทำได้เลย
ว่ากูเว้ยมันกูก็เปล่าไง
โอ้นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ อืม
โอ้ยเดี๋ยวที่ถามหาเตี้ยเดี๋ยวมันไปเอามึงเลย
อืม
เนี่ย
เพราะวันนี้ถามหาใคร โอ้ยอะไรจริงเนาะ
ปาดบักเตงอ่ะ
นี่แหละ
นี่พอแล้วกูจ้ะ
หาเบิ่งยากเลยผู้บริหารเฮ็ดเนาะกินนะพูดนะ
กินของวันหรือกินเนี่ยกินข้าวหรือบ่
ยังเลยครับ จะกุ๊กด้วยเลย
ครับ
กินน้ำ
ลาบลาบลาบด้วยขาต้ม
โอ้หลับตามมาบ่
ก้อยก้อยของปลาจริงเนาะ
ค่อยมาละ
เออ บานเวลานี่
เสียรถ
โอ้แต่งเดือนเนี่ย
อืมครับนี่โรยมะแขวนไป แล้วนะครับเมื่อกี้มะแขวนบดนะครับ
แข่งบท
เอากินข้าวกันกินข้าวอ่ะ
เต็มที่รถเนาะ
อันนี้น้ำต้มนะครับ
แต่คิดว่าจะเล่า
ว่าไม่ไม่ค่อย
อืม
ปวด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปเลย
อยากเฮ็ดไม่เฮ็ดเอาดอกกูบ่นี่
อร่อย
โอ้ยไปว่าได้ดอกพี่
เราก็สิหนีไปอยู่ให้ดอกมึงไปเฮ็ดมันพอตัวเนาะ
ย่านเล็กน้อยเขาจำไม่ได้เขาย่านเขาตี
เหมือนไหม
เฮ็ดกูก็เฮ็ดให้เพิ่นลูกกันแล้วกูบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นได้
อร่อยอร่อย
เอาครับ
กูก็ไปเฮ็ดเอา
น้ำคลุกคลิกครับน้ำคลุกคลิก
แกมกันไปนี่ละเอา
กูนอนแบบเดียวกันเอา
นี่นี่สูตรอีสานนะครับเนี่ย
เอา
ตั้งเฮียงกันเลยเนี่ย
นี่เราดูว่า
อืม อือหือ
เป็นไม่ใช่ละขันรับโทรศัพท์
ก็ทำแบบนี้
แล้วพอกินข้าวกัน
ทำพออยากเบี้ยเขา
กินข้าวกัน
อืม
อิ่มแล้วเนี่ยตอนนี้
อืมแซ่บเป็นน้องแซ่บมาเลยครับมา มามา
ครับ
อืม อันนี้ สูตรใส่มดแดงนะครับนี่ใส่มดแดงด้วย
เป็นไงพอกินมั้งเนาะ
อีสาน
อืม
สูบหมดแดงจ้างหาก
ใส่หมดใส่สูตรใส่มดแดงเยอะขึ้นมาแล้วมันสม
อืม อืม แซ่บคนละอย่าง
ใส่กล้วยพอดีวะเนี่ย
ไอ้คนละอย่าง
ตอนแรกบอกไอ้ก้อนทำกล้วยนี่อยู่มันว่าเอาเร็วหน่อย
รสชาตินี่ไปคนละแนวเลย
อืม
คนละอย่างเลย
เอาไปมาเอาข้าวมาไม่มีใครกินข้าวเลย ครับ กลับไปเอาอย่างดี
ยอดเลย
ต้มต้มนะบ้านไหน
อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด
จำไม่ได้
ออกสมออกสม
เดี๋ยว เออแม่เนี่ย
ดูลาบเนาะ
มดแดงหลายออกสม
ผมน่ะทำก็ได้แต่ผมไม่มีเพื่อนกินเนี่ยเลยหาแบบเนี้ย ให้เกิดเขาก็มากินแบบนี้กับผมน่ะ เมื่อกี้ก็คั่วให้ยาย อ่อนเพชรก่อนนั่น เป็นยังออม ออมอย่างมากลงมา
เอาเอาเลยเอาเลย
อะไรนะ
ตับพอดีตับพอดี
แต่แกทำแบบนี้ไม่เป็นเพราะว่าคนโบราณไม่มีน้ำมันไงทอดติวอันนี้ไง
ตา
ลาบแบบเมืองก็เห็นไหม ลาบเหนียวแบบเมืองเมืองนะ
อยู่
จะลองมา
ก็ได้เห็นคนละปากเรา เริ่มยิ้มใส่กล้องนะมี
ขาดเนื้อขาดพริกทอดเหรอต้น นานๆไปเมาเลยเริ่มหายเผ็ดอ่ะ เพราะเผ็ดมันลดลงอ่ะ
ผมหิวตั้งแต่เห็น
ต้องมีพริกทอดดอม
พี่หลวงต้องหายป่วย
ถูกกันโน่นถูกกับพริกทอด
แล้วแหละเย็นนะ
จับกล้องมาให้ได้